ลัคนาราศีกรกฎในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวศุกร์ดาวโชคลาภของท่านย้ายเข้าสู่เรือนการเงินสตังค์ครับดวงเด่นสุดเรื่องของโชคลาภการเงินรวมถึงหยิบจับสตังค์ก้อนได้นะครับดาวอาทิตย์เกษตราธิบดีท่านจะดวงดีครับค้าขายสุดปังสตังค์เหลือๆครับคำพยากรณ์เต็มๆเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ครับสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ คลิปของการพยากรณ์ดวงรายเดือนนะครับเดือนนี้เดือนสิงหาคมเดือนมงคลครับเดือนวันแม่นะครับ เป็นการแสดงความกตัญญูนะครับพ่อแม่แม่นะครับผู้รักผู้ใหญ่ บุพการีตัวแล้วก็เดือนนี้มีดาวใหญ่อยู่หลายดวงนะครับมีเรื่องดีๆรออยู่นะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับวันที่สองเนี่ยดาวศุกร์ย้ายย้ายเรา เรียกว่ามาอยู่ตำแหน่งปกติแล้วนะครับจะมีเรื่องดีๆอยู่หลายราศีและบางราศีกับมีเรื่องต้องระวังนะครับแต่อย่างน้อยจะมีเรื่องดีอยู่หนึ่งเรื่องแล้วก็สองเรื่องแต่ละราศีครับ ต่อมาครับวันที่สิบสามดาวพระเกตุย้ายนะครับโยกเข้ามาครองอยู่ที่เรือนของราศีธนูครับจะมีอยู่หลายราศีเลยนะครับที่ส่งผลเรื่องของดวงโชคลาภครับดวงดีครับ วันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์ย้ายนะครับย้ายลยกเข้ามาเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีถือว่าดีแน่นอนครับแต่ละราศีมีเรื่องดี กูราศีครับยังหนึ่งเรื่องนะแต่ละราศี แล้วก็วันที่สิบหกครับดาวอังคารย้ายและตำแหน่ง มาตรฐานปกตินะครับกับบางราศีก็มีเรื่องดีๆอยู่หลายเหมือนกันนะครับ สองเรื่องแล้วก็เดือนสิ้นเดือนครับวันที่สิบเจ็ด มีดาวพระศุกร์ย้ายกำนะครับย้ายเรามาอ่อนกำลังอันนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องตี ย้ำเตือนหรือว่าเฝ้าระวังนะหลายราศีแล้วก็บางราศีก็มีเรื่องดีอยู่นะครับ คำพยากรณ์เต็มๆเจอรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ลัคนาราศีกรกฎครับหรือท่านใดบ่ฮู้ลัคนาสถิตเวลาเกิดที่ชัดเจนโดยที่ช่วงวันเกิดนะครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า กรกฎาคมถึงวันที่สิบหก สิงหาคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกรกฎ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาวประจำตัวดาววาสนาท่านเองครับคือดาวพระจันทร์ตัวแทนดาวคือเลขสองครับพิมพ์เลขสองรัวๆเก้าตัวครับ เลขเก้าดาวบุญใหญ่ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยนะครับความโชคดีความมีโชคลาภให้กับตัวท่านเองครับ และท่านต้องการพรอะไรอย่างอันประเสริฐนั่นขอให้ท่าน พิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อท่านสุขสมหวังกูเรื่องกูประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮัก และดวงโชคลาภครับ ดูติดาววาสนากันก่อนนะครับเจ้ากรกฎครับมีดาวพระจันทร์ครับดาววาสนาเดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่หลายเตี่ยนะหลายช่วงเวลาเขาดูช่วงเวลาสำคัญเด่นย่ำแล้วก็ดูดาวประกอบเรื่องของเจ้าเรือนพันธุดาวพระศุกร์นะครับ ดูติดาวประจำตัวก่อนก็ได้นะครับดาวพระจันทร์ช่วงเวลาปกติก็ถือว่ามีปัญหานะครับช่วงเวลาที่วาสนาต้องระมัดระวังช่วง สิบสาม สิบสี่นะช่วงนี้ต้อง มองว่า ระมัดระวัง เรื่องของบุตรหลานนะครับใครมีลูกน้องบริวารก็ดูให้ดีอาจจะสร้างปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้นะครับ สิบห้า สิบเจ็ดอันนี้ตัวคุณเองครับอาจจะบ่สบายนะครับ หรือว่าระมัดระมัดระวังอุบัติเหตุตั้งน้ำ สิบแปด สิบเก้าช่วงนี้ก็ อู้คุยกันให้ดีกับคนในบ้านคนต่างเพศครับหรือว่าแฟนจะบ่สบายก็ได้นะครับ ช่วงเวลาที่เหลือถือว่าดาววาสนาเข้มแข็งและก็โดดเด่นนะครับโดยเฉพาะช่วงวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าช่วงนี้การงานนำพาซึ่ง รายได้ที่ดีนะครับรวมถึงพี่น้องว่าเนี่ยอย่างก็มีแต่ความสำเร็จ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็เช่นเดียวกันมีดวงโชคลาภเด่นนะครับจะ จะลงทุนในวัตถุรวยไว้ก็หยิบจับซื้อในช่วงยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดได้นะครับ ส่วนดาวพระศุกร์ยังคุ้มภัยเป็นดาวให้คุณสูงครับเจริญพันธุอยู่ที่เรื่องการเงิน ช่วงเวลากว้างๆวันที่ ตั้งแต่วันที่สองถึงยี่สิบเจ็ดสิงหาคมครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีกรกฎจะมีดวงเด่นนะครับเรื่องของการทำมาหาเงินครับ เกี่ยวข้องกับคนในบ้านใครประกอบสัมมาอาชีพค้าขายกับคนในบ้านหรือใจสถานที่ในบ้าน จะส่งเสริมชะตาด้านการเงินกับคุณครับใครที่ เป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นพ่อค้าคนกลางจะเนี่ยได้ดีนะจะขายบ้านขายรถยนต์ขายที่ดินขายได้ราคาดีถูกใจครับถ้าไหนอยากจะซื้อก็ใช้ใจช่วงเวลานี้ครับในการซื้อเราได้ของดีถูกใจและยังถูกชะตาท่านตัวนะครับ ดวงการงานครับ เจ้าลัคนาราศีกรกฎมีดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนกัมมะนะครับเรื่องของการงานอาชีพหน้าที่นะกัมมะคือการกระทำเนาะคือกรรมของเขานั่นแหละครับวันที่หนึ่งถึงสองหกเนี่ยเป็นราชาโชคโอ้โดดเด่นนะครับเรื่องของหน้าที่การงาน เนี่ยอย่างก็มีแต่ความ สำเร็จรออยู่นะแต่ด้วยความเป็นพระอังคารครับต้องเหนื่อยต้องมีการลงไม้ลงมือการออกแรงออกแหงเนี่ยครับจะได้สำเร็จรอแต่ผลมาได้ครับต้องเนี่ยเหตุให้มันตรงตัวนะครับสำเร็จแล้วอยู่ที่เรือนลาภะครับเรื่องของโชคลาภนะมีความสำเร็จเป็นโชคลาภได้ที่ได้นักครับพระอังคารเนี่ย ถือว่าการงานเด่น นำพาซึ่งรายได้ที่นักไขธรรมะค้าขายเจ้าของกิจการร้านค้ายิบจับลุยนะครับตลอดเดือนนี้กว้างๆตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วละเนี่ยยังก็ ห้องว่าขายดีขายหมดให้หมดนะครับถ้ามีการแข่งขันการค้าขายมาได้คุณ ที่หนึ่งนะครับเหนือกว่าคู่ค้า คู่ขายคู่แข่งคุณนะครับ งานประจำก็มองว่าช่วงนี้อาจจะอิดน้อยแต่ได้รายได้นักครับสตังค์พิเศษก็จะเข้ามาเรื่องของ น้ำจิบน้ำช้าก็มีนะของกำนันสินน้ำใจก็มานะครับ แล้วก็ตลอดทั้งเดือนครับดาวพระพุธนะเจ้าเรือนการสังคมบ่ได้ง่ายนะครับยังมาตรฐาน ตำแหน่งถือว่า กลุ่มลัคนาช่วงนี้ยัง มีโอกาสความร่วมไม้ร่วมมือครับจากเปิ่น ในตีทำงานหรือว่าเครือข่าย connection ดีครับใครทำงานประจำถือว่าอู้ม่วนนะมีคนคนช่วยเหลือครับการทำมาค้าขายก็หมายถึงลูกค้าเข้ามาหนักขึ้นกลุ่มของลูกค้ารายใหม่ๆนะลูกค้าหน้าใหม่เข้ามาก็ยังมีโอกาสนะเปิ้นหอยลองจัดโปรโมชั่นเอาใจลูกค้ารายใหม่ดูนะครับช่วงนี้พระพุธคุ้มรักก็หมายถึงคุณมีเสน่ห์นะคำอู้คำจาขายอย่างก็ขายม่วนครับขายตีเป็นเซลล์เป็นหน้านะเนี่ยดีๆนะครับ อย่างน้อยพฤหัสบดีก็ยังมาตรฐานดีแล้วนะครับกลับมาเดินปกติละพฤหัสบดีเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยนำพามาซึ่งโชคลาภนะตั้งด้านการงานก็หมายถึงความก้าวหน้าแบบพิเศษ เรื่องของ รายได้พิเศษจากการทำงานประจำก็ถือว่าอาจจะมีหรือบางครั้งได้รูปแบบของสิทธิพิเศษในการทำงานนะครับ ค้าขายก็หมายถึงลูกค้ารายใหญ่ยังซื้อของคุณต่อเนื่อง รวมถึงมีเกณฑ์ได้ ขายของตั้งไกลครับเรื่องของออนไลน์นะทำสื่อโซเชียลมีเดียอย่างได้ดีนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ เรือนลาภผลโดยตรงนะช่วงตีเด่นคือช่วงตีสามถึงเจ็ดสิงหาคมครับจะได้ลาภผลมาเป็นสตางค์ชัดเจนนะครับไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่างเดียวนะหมายถึงการค้าขายนี่แหละยิบจับสตางค์ก้อนได้นะครับ ดวงเด่นเพราะว่า เนี่ยไอ้อย่างนั้นมันเป็นสตางค์ได้อย่างหมดนะครับดาววาสนา ของท่านก็เข้มแข็งอยู่แล้วนะครับสำหรับชาวกรกฎมีดาว พระศุกร์เนี่ยมาคุ้มภัยช่วยนะครับ ส่วนเรื่องของงานเนาะงานเจ้าเรื่องการงานจะย้ายทำกรรมช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปมีผลครับ งานจะค่อนข้างตรงข้ามกับช่วง ต้นเดือนและกลางเดือนแล้วครับช่วงปลายเดือนเนี่ย งานมันจะอิดขึ้นหนักขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะได้แก้ไขปัญหางานที่หนักขึ้นครับใครทำงานประจำงานบริษัทหลีกเลี่ยงการเจรจาสำคัญสำคัญในช่วงปลายเดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมเป็นต้นไปนะยี่สิบเจ็ดนะครับมันจะไม่ค่อยราบรื่นครับหรือว่าอาจจะมีปัญหาติดขัด มีการแก้แล้วแก้แหมงานสำคัญสำคัญหลีบยิบจำเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนครับ ส่วนท่านใดดีว่างงานอยู่หางานเนี่ยงานทำครับตลอดเดือนนี้ก็มองว่า รีบยิบจับเสนอเข้าสมัครหรือว่ารายงานตัวก็ได้นะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบหกครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปอุปสรรคจะหนักครับ ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีกรกฎครับมีดาวพระอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับทีนี้เรามาดู ช่วงนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ใหญ่หนึ่งเตี่ยในเดือนนี้ช่วงต้นเดือนวันที่หนึ่งถึงสิบหก สิงหาคมครับพระอาทิตย์ยังครองมาตรฐานมหาจักรครับการเงินดีแบบสุดๆนะดีเด่นที่สุดในสิบสองราศีนะครับมากุมลัคนาแห่งกรรมโอ้เนี่ยอย่างเป็นสตังค์เป็นเงินเป็นทองได้หมดนะครับการเงินแห้งการหารายได้ดีนะครับช่วงนี้ยิบจับอย่างเนี้ยเต็มที่กล้าขายนั่นแหละครับเด่นสุดนะครับ รวมถึงเพราะว่า มีรายได้แบบฟลุกๆตัวเองนะ ต่อมาครับ ช่วงตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปครับพระอาทิตย์ใหญ่ราศีแห่งกำนะยกเข้ามาครองเป็นเกษตราธิบดีอันนี้ดีแบบไม่ได้โดดหวือหวานะครับแต่ดีแบบระยะยาวแน่นอนครับเป็นกระตำแหน่งนี้การเงินต้องว่าตลอดเดือนสองเดือนเดือนเกิงเนี่ยสำหรับชาวลัคนา ราศีกรกฎจะเด่นที่สุดในสิบสองราศีครับยิบจับอะไรอย่างมันเป็นเงินเป็นทองขายอย่างก็ขายม่วนครับสตังค์รายได้เข้ามา งานประจำบางครั้งก็เป็นเรื่องของ สตังค์พิเศษที่แบบบ่ได้คิดได้ฝันนะครับมีคนมายิบจับให้หรือว่าเป็นว่างานเสริมเพิ่มเติมรายได้ให้กับคุณนะครับ ส่วนเรื่องของรายจ่ายก็ต้องมองว่า พระศุกร์ก็ยังให้คุณประโยชน์นะรายจ่ายคุณบริหารได้ไม่ได้มีปัญหานะครับเพียงแต่ระมัดระวังรายจ่ายเรื่องของการเดินทาง เรามาอยู่ที่เรือนสหัชชะบนห้องรายจ่ายกับพรรคพวกเพื่อนพ้องสังคมครับระมัดระวังทุกการเดินทางบ่ประมาทอันจะมีรายจ่ายเรื่องของยวดยานพาหนะครับรวมถึง เปิดห้องว่าภาษีสังคมหรือว่าคนมาขอยืมยืมสตังค์ครับเฮ้อ เปื่อนกันนะเปื่อนกันดีๆก็จะกลายเป็น ใครพอหน้ากันแล้วนะครับเสียตึงสตังค์เสียตึงมิตรภาพเอาเป็นว่าระมัดระวังรายจ่ายนอกแผนรายจ่ายฉุกเฉินในช่วงปลายเดือนครับ ดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีกรกฎครับมีดาวพระเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีเรื่องของคู่ครองคนฮักครับ เดือนนี้เล็งลัคนาบ่ได้ย้ายไปไหนนะครับพระเสาร์อยู่ ตำแหน่งนี้เป็นห้องว่าบ่ได้เล็งลัคนาตำแหน่งนี้เป็นเกษตราธิบดีเดือนที่สองก็จริงครับแต่ดาวเนี่ย พักองศาอยู่นะครับร้อยสองห้าวันเนี่ยโอ้อิดนะดาวมันถอยหลังครับไม่ได้ถอยหลังอ่ะมันมันจ้ากว่าโลกแล้วอ่ะ หมายถึงว่าความฮักมันจะเป็นความฮักแบบ กึดพวงหน้าพะวงหลังมันตึงมันเครียดกันนะครับใครมีแฟนอยู่แล้วพยายามรักษาถนอมน้ำใจกันนะมีแฟนมีครอบครัวโดยเฉพาะช่วงระวังคือช่วงวันที่ห้าถึงเจ็ดนะเพราะว่า ดาวเสาร์เออดาว ดาวพระจันทร์เนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันมาเจอกันนะมันจะพิษใจกันนะครับเรื่องของการเงินหรือว่าความฮักจุกจิกกวนใจแถมช่วงช่วงวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดครับช่วงนี้เช่นเดียวกันแฟนอาจจะบ่สบายก็ได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะครับมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วประคับประคองกันน้อยนะครับก็จะผ่านไปได้ครับ ส่วนชาวลัคนาราศีกรกฎท่านที่ยังโสดนะครับ ดูดาวฮักใหม่ประกอบถือว่าช่วงนี้ท่านที่ยังโสดจะมี มีเสน่ห์นะครับมีตำแหน่งเนี่ยนะ มีคนมายิบยื่นโอกาสหรือแนะนำมาให้รู้จักกันนะครับโดยเฉพาะช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบหกสิงหาคม แต่ส่วนหนึ่งอ่ะก็ต้องดูใจกันยาวๆครับว่าดาวมันยังเป็นพระอยู่นะคือเขาอาจจะมีแฟนมีคนฮักอยู่ก็แล้วก็ได้หรือว่า มันต้องดูใจกันสักระยะหนึ่งนะครับแต่ถ้าเข้ามาอู้คุยนับจากสิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปอ่ะ ดาวมาตกวินาศครับช่วงนี้มาแนะนำครับแนะนำให้ฮักตัวเก่าดีกว่า คบไปจะมีปัญหาวันหน้าคนโสดกับเปิดใจอู้คุยได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบหกสิงหาคมครับ ดวงโชคลาภครับ เจ้าลัคนาราศีกรกฎครับมีดาวพระอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนพุทธะนะครับเรื่องของโชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ เดือนนี้ดูเป็นช่วงกว้างๆเลยนะครับวันที่หนึ่งถึงสิบหกสิงหาคม พระอังคารครองมาตรฐานราชาโชคนะโชคแบบเด่นๆเลยนะเลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงช่วงนี้ของคุณก็คือเลข เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานเลขประจำตัวในที่ทำงานครับใครทำงานธุรกิจอิสระส่วนตัวคือเลข การทำงานคุณนะครับเลขใต้เบอร์โทรศัพท์ของคุณหรือเลขหกครับดาวเสริมดวงคือดาว พระจันทร์นะครับหรือเลขสองครับ ส่วนดาวที่คุณทนานโจวาสนานะครับในเดือนสิงหาคมครับช่วงต้นเดือนดาวเด่นดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งครับ พระพฤหัสบดีหรือเลขห้าครับส่วนดาวรองคือดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนนะครับ ดาวของคุณทนานโจวาสนาครับดาวเด่นคือดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ ดาวรองดาวพระจันทร์หรือเลขสองและกับพระอังคารหรือเลขสามครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีกรกฎต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางรำพึงครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้เสาเอ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทาง ทิศเหนือครับ ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจถึงพร้อมด้วยอายุวันนะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ